รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับนำบันทึกหมากของ เอ ไอ มาฝาก เอฟ ซี ของ เอ ไอ ทุกท่านกันเช่นเคย หมากขาวเป็น เอ ไอ ครับ หมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น พี โอ เค เพื่อเป็นการไม่เสียครับ ไปศึกษากลยุทธ์ในการบุกของ เอ ไอ ในกระดานนี้พร้อมกันครับ เอ ไอ เลือกเปิดกระดานด้วยม้าขึ้นมา เดี๋ยวดูว่าจะสู้กันยังไง มาดูชั้นเชิงในศึกหมากรุกไทยในครั้งนี้กันเอาใจเชียร์ผู้เล่น พี โอ เค กันครับ จังหวะนี้ เอ ไอ เลือกตัดสินใจใช้ม้าขวามาบุกผู้เล่น พี โอ เค ผู้เล่น พี โอ เค ตัดสินใจใช้ม้าเทียมมาบุก เอ ไอ เช่นเดียวกัน มาเอาครับ สายแข็งเจอกับสายลุยครับ จังหวะนี้ขึ้นโคนเอาครับ มาขวาโคนซ้อนเม็ด น่าดูครับสำหรับในกระดานนี้ ดูว่า เอ ไอ จะบุกยังไง จะถอดม้าเทียมยังไงครับเนี่ย มาดูกันเก็บขุนตำแหน่งนี้จังหวะนี้ เอ ไอ เลือกใช้เรือครับ เดินมาเส้นนี้ เอาละมีอะไรหรือเปล่าครับ เอ ไอ เห็นอะไร จังหวะนี้ครับ เดินมามาตำแหน่งนี้ เตรียมตัวลงคลองครับผม อ่ะ ตรงนี้เดินโคนป้องกันไว้ก่อน ไม่ยอมให้บุกขึ้นมาง่ายๆครับ สำหรับ เอ ไอ ผู้เล่น พี โอ เค เดินเรือมาตำแหน่งนี้ เอาละ เอ ไอ สวนเรือด้วยครับผมสวนเรือด้วยเรือแต้มนี้ <laughs> โอ้ย เอาครับ เรือใครจะรุนแรงกว่ากันครับ อาวุธใครจะรุนแรงกว่ากัน จังหวะนี้ครับ เอาละ ยันเบี้ย ก็เตรียมตัวเปิดเลยครับ สำหรับผู้เล่น พี โอ เค ไม่สนครับผม อมิตรพุทธ บอกใจเย็นๆครับ เปิดบอลเลี้ยงปูปีกขวาสำหรับ เอ ไอ อ่ะ ไม่ย่อหย่อนครับผม เปิดบอลเลี้ยงปูเหมือนกัน จังหวะนี้เนี่ย จะเป็นทางม้าหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น พี โอ เค แน่นอนครับผมแม่เป็นใครก็อยากจะเสยม้าขึ้นไปครับ จังหวะนี้ขยกม้ามาแต้มนี้ดูว่าจะทำอะไร เปิดเลยสำหรับ เอ ไอ เอ ไอ บุกด้วยสามเบี้ย โอ้โหเอาครับทีนี้ล่ะช่วงชุลมุนครับผมเรือ เอ ไอ ได้ใช้งานแน่ๆครับผมถ้าเป็นอย่างนี้ โอ้โห เอ ไอ ต้อง เส้นโคนเออเส้นเม็ดครับผมขายเม็ดจังหวะนี้ เปิดคลองเรือเลยโอ้โหเอาครับรุนแรงจริงๆ เอาครับทีนี้ล่ะ เปิดประตูบ้านของหมากสีแดงได้แล้วสำหรับ เอ ไอ แอบครับผมแม่เจ้าบ้านขอแอบก่อนครับ เอ ไอ เสริมโคนผูก นะครับก็เตรียมตัวเดินม้ามา ลงตำแหน่ง เบี้ยเช่นเดียวกันจังหวะนี้กินเข้ามา ตัดเลยครับเปิดหน้าสู้กันเลยครับ เอ ไอ ครับเสริมเรือ มากระแทกเบี้ยโอ้โหทำไงเนี่ยโบเล่นไปโอเคอ่ะ ก็ยังเหนียวอยู่ครับผมไม่ยอมให้บุกเข้ามาง่ายๆหรอก เอ ไอ เอ ไอ จะฟังหรือเปล่าครับเนี่ยจังหวะนี้ครับ ถอนโคนกลับ ดุเดือดจริงๆก็ยังเหนียวอยู่ครับผมไม่ยอมให้ เอ ไอ ใช้ โคนบุกขึ้นมาง่ายๆ อ่ะ เอ ไอ ไม่ฟังครับ เอ ไอ ดื้อครับผมเถียงจังหวะนี้ ก็แลกหมัดกันครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะไปอ่ะ เอ ไอ เอาไงครับ เอ ไอ เหมือนกับเตรียมแต้มไว้รอครับผมสำหรับจังหวะนี้ดูว่ามีใครเห็นแต้มของ เอ ไอ หรือเปล่าครับถ้าเราเป็น เอ ไอ จะเลือกเดินตัวไหนดีอ่ะลองวิเคราะห์ดู ขุนแดงอยู่ตากดเรือเนี่ยมาไม่ค่อยดีครับฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีครับจังหวะนี้ เอ ไอ จับมาครับผม ขู่กินโคนเข้าไปโอ้ขู่เก่งจริงๆ เอ ไอ นี่ จังหวะนี้รับมือยังไงครับผู้เล่นไปโอเค ก็เดินม้ามาตำแหน่งนี้ แล้ว เอ ไอ จะ ยั้งมือหรือเปล่า เอ ไอ บอกไม่ยั้งแน่นะครับผมได้เปรียบอย่างนี้กินอย่างเดียวครับ โอ้โหทางสะดวกอ่ะแลกกันชลมุน แล้วก็ได้ทีบุกด้วยจังหวะนี้ แต่บอกนี่มันช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าเนี่ย บุกมาช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าจังหวะนี้ต้องหลบครับ ก็ทำให้ เอ ไอ ได้จังหวะรอซ้ำครับผมโอ้โห คูว่าเข้าไปจังหวะนี้ โดนหน้าแข้งไปเต็มๆเลยหลบไม่ได้ด้วยครับผม จังหวะนี้ลุกไปทีหนึ่ง อ่ะ กินโคนไหมไม่กินครับผม เอ ไอ นี่อำมหิตทารุณจริงๆจิตใจผู้ชายคนนี้ก็ทำด้วยอะไรครับเนี่ยโอ้โหถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำไงดีเชื่อว่าทุกท่านก็ต้องเห็นแต้มของ เอ ไอ ครับจังหวะนี้ไม่กินโคนด้วยครับผมแม่กินยากกินเย็นครับจับมาผมตะปบลุกเข้าไปแม่กินเรือดีกว่าอร่อยดีครับผม จังหวะนี้อ่ะเอาไงดีผู้เล่นโอเค เอายังไงก็ไม่ดีครับผมต้องหลบอย่างเดียวครับ เอ ไอ มาแต้มนี้ต้องโอ้ต้องยอมจริงๆดูครับเนี่ยซัดครับใช้มาแลกเรือ ลุกไปอีก โดนเป็นชุดเลย โดนกระหน่ำบุกสำหรับขุนแดง กินครับจังหวะนี้กินโคนไหมกินครับผมไม่เก็บกลายเป็นเสี้ยนหนามครับกินไปเลย เอาละจังหวะนี้ ดูจากสถานการณ์และตำแหน่งหมากแล้วเนี่ย เอ ไอ เป็นต่ออย่างชัดเจนเลยครับผม เอาครับก็พยายามบุกครับผมใจมันสู้ทำไงได้ ไม่ยอมถอยครับอ่ะตบไฟเลี้ยวเรือมานี่ จังหวะนี้ขึ้นเม็ด ก็ต้องตั้งการแบบสุดชีวิตครับตั้งการสูงเลยสำหรับหมากสีแดงกดไปอีก เอ ไอ นี่ดุจริงๆอ่ะใช้เรือผูก เดินไปสองปากอย่างนี้ทำไงเนี่ยผู้เล่นไปโอเค เอ ไอ นี่จี้จุดอ่อนเก่งจริงๆครับหลบตากดก่อนแล้วกันถ้างั้น เอ ไอ เสริมโคนไปอีกโอ้โหดูเทคนิคการบังคับตาเดินครับชิงพื้นที่ ไปเรื่อยๆครับเหมือนไฟลามทุ่งเลยจังหวะนี้ครับมันเคี่ยว เอ ไอ เหลือเกินครับผมโดนกินโคนกินเรือไปอย่างนี้ โกรธจนกัดฟันกอดกอดแล้วสำหรับผู้เล่นไปโอเคขอสวนหน่อยครับผม ตูมก็ให้จังหวะนี้อืมเอาสิแลกกันไหม แลกครับผมเอาเลย จังหวะนี้อ่าขอแลกเรือได้ไหมจังหวะนี้ โอ้โห อ่าได้ครับกินเข้าไป ดูครับเนี่ยอ่ามีทั้ง อ่อนมีทั้งแข็งจริงสำหรับ เอ ไอ ครับผมจังหวะนี้โดนล่อซื้อไปสำหรับเรือแดงครับ ถ้าเราเป็นหมากสีขาวทำไงดี ก็ต้องมอบตัวครับผมจังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ เอ ไอ ล้อมไว้หมดแล้วครับทุกคนก็จับเรือครับตะปบทำลูกโจรขุนแดงไปได้แบบนี้อย่างสนุกอีกหนึ่งกระดานสุดยอดมากเลยสำหรับโครงสร้างการถอดหมากด้วยม้าขวาของ เอ ไอ ในกระดานนี้ครับ แต้มเรือนี่สุดจริงๆครับผมสวยงามมากก็เก็บไว้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากันนะครับทุกคนต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น พี โอ เค ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับที่ประชันหมากรุกไทยในครั้งนี้ว่าให้พวกเราได้รับชมเพื่อความสนุกแล้วก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทย ขอบคุณทุกการติดตามครับและขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านด้วยนะครับแล้วกลับมารับชมเกมบุกดีๆของ เอ ไอ ได้อีกในกระดานหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ